อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับตอนนี้เราก็เข้าเขตวัดป่าไทรงามบีน่า
ก็อยาก ไม่ จะให้ยาวๆไปเลย
ที่ไหนลูก เขตไหนตอนนี้ที่ไหนลูก
วัดป่าใจงาม
ทางเข้าวัดป่าไทรงาม
ไป
เดชอุดมอุบลราชธานีนะครับดินละเมียสวยพี่น้อง นี่นะครับบ้านนาของเรานะจ๊ะ โอ้มาชาอัลลอฮ์ สวยไหมลูก
สวย
ลงมาลงมา ลงมาลงนอนนี่ไหมลูก ลงนอนนี่ไปเลยไม่มีแดดด้วย บ้านนาเด้อ เดชอุดมอุบลราชธานี
แต่ก็อยากเข้าไป มันมีปลา
ป่ากินโคนอีหยังนี่
มันมีปลากินคน
ข้างไหนข้างหน้านี่เหรอ
ใช่อันนี้เขาเปิดแล้วแต่เขาปิด
ปิดเพราะว่ามันกินคน
ใช่ปลามันกินคน
อ๋อหนูเคยเข้าไปแล้วเหรอลูก
ไม่เพื่อนบอก
เพื่อนบอกเพื่อนนี่ชื่ออะไรเนี่ย
เห็นมันแบบสวย
เพื่อนนี่ชื่ออะไรเนี่ยป๋าจะไปหาเพื่อนหนูที่ชื่ออะไร <laughs> เลอะเทอะแหละ